คุณค่าของอาหาร นอกจากจะหมายถึงความสดจากธรรมชาติ ยังหมายถึงการถนอมรักษาอย่างถูกวิธี ด้วยเทคโนโลยีของตู้เย็น National Ice Queen ใหม่
National
ผู้ชายน่ะเหรอ เท่แล้วไง กินเข้าไปได้หรือเปล่า
Focus Roll On for Men กินไม่ได้ แต่เท่
I love you.
Love and kisses.
หมากฝรั่งไมฮาร์ทตัวแทนหัวใจรสอร่อยซึ้งเป่าลูกโป่งได้ด้วย
มีใครแอบชื่นชมคุณ Thank you.
เพราะว่าใจของไอ้หนุ่มคนนี้เกินร้อย
จะเพียงพอหรือเปล่า มีเพียงใจที่ให้ มันคง
จากลิปซิงค์ที่ฮือฮามาถึงเพียงพอหรือเปล่า วัคซีนล่าสุดจากใจผู้ชง หนุ่มผู้ไม่เคยพอ
จะเพียงพอหรือเปล่า
เตรียมตัวรับการท้าประลองทีเด็ดจากเขา มกราคมนี้แง่แง่
กับคนสำคัญบอกกันให้รู้ชัดๆด้วยฟิล์มสีโกดัก
เจลอาบน้ำฟ้า
เจลอาบน้ำและสบู่สดชื่น
ฟ้า สดชื่นนะ
อาหารจานโปรด หอมอร่อยได้รส ชวนให้ลิ้มลอง ด้วยเนยออคิด
เนยออคิดนิดหน่อย อร่อยล้ำ
ออคิด เนยสดรสเป็นหนึ่ง
มัวใจเย็นอยู่นั่นแหละ อีกหน่อยก็ไม่มีอะไรเหลือหรอก
เมื่อโจทก์คือลูก และจำเลยคือพ่อ ใครหนอเป็นฝ่ายผิด คดีแดงเสนอตอนมรดกแม่ อังคารที่ 7 มกราคมนี้4 ทุ่ม
นี่คือนิสัยหรือสันดาน
ฟังก่อนสิครับ
ปล่อยนะ ที่อยู่หน้ากล้องหลังกล้องก็ต้องดูดีตลอด
ลูกค้าของโป๊ตเหรอครับ ดาราก็มีอย่างคุณแหม่มจินตรา
ผมก็สำคัญค่ะ
เส้นผมของแหม่มเนี่ย ขาดน้ำหนักซันซิลแชมพูช่วยให้สุขภาพผมดีขึ้น มีน้ำหนักนุ่มเป็นเงางาม
ใช้ซันซิลแล้วรู้สึกผมดีขึ้นนะคะ
ผมดีสักอย่างทำทรงไหนก็สวยทั้งนั้นน่ะ
เห็นด้วยไหมคะ
ซันซิลแชมพูที่ช่างผมมืออาชีพเลือกใช้
ถ้ามีผู้ชายมายืนถอดเสื้ออยู่ตรงหน้า จะทำยังไงเหรอ ก็คงจะบอกเขาว่า แต่ถอดกางเกงนะ เพราะว่าใส่แล้ว มันเท่มาก
เจมา สุดปลายสายตาผู้หญิง
รีเจนซี่บรันดีไทย กล้าบอกว่าเป็นของไทยมาตลอด 20 ปี เมื่อดูกันอย่างหมดเปลือกให้ลึกถึงโมเลกุลจะพบว่าสีไฮเทคอย่างซุปเปอร์ชิลเป็นสีอะคริลิกแท้ 100%ที่มีสารเพิ่มการยึดเกาะ AP ซึ่งช่วยให้สีติดสนิทอยู่ได้นาน จนเรากล้ายืนยันว่าซุปเปอร์ชิลทนทานนาน 10 ปี
ไม่บอกอะ <laughs> ส่วนมากก็จัดกระเป๋า ดูว่าอะไรขาดบ้าง ยาสีฟันแชมพูอะไรพวกเนี้ย เป็นห่วงเขา แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ห่วงเลย แต่กลับมั่นใจ โมเดสไงล่ะ
โมเดส ปกป้องยิ่งกว่ามั่นใจยิ่งขึ้น
มิตซูบิชิ CZ ระดับความสมจริงอีกขั้น ด้วยภาพเสียงที่คมลึก และรีโมทคอนโทรลควบคุมทุกหน้าที่ มิตซูบิชิ CZ อีกระดับของความสมจริง
มิตซูบิชิ
มองหาของขวัญพิเศษ J&B Rare Scotch Whisky รุ่นพิเศษ เลยต้องมีอะไรพิเศษ เปิดฝามาเป็นเพลงแบบเนี้ย ที่สำคัญมีไม่มากนักหรอกจะบอกให้
ประชาชาติธุรกิจคำต่อคำเข้มด้วยความรับผิดชอบ
เดนทีนเพื่อปากสะอาด ลมปากสดชื่น
ข่าวที่คลุมเครือย่อมให้ภาพที่คลาดเคลื่อน ประชาชาติธุรกิจ ภาพทุกภาพเข้มด้วยความรับผิดชอบ
สวัสดีครับเถ้าแก่ นี่รถนิสสันดีเซลรุ่นใหม่ปีปี ว่างไหมเถ้าแก่
ใหม่ รถบรรทุกนิสสันดีเซล CWM 430 แรงขึ้นกว่าเดิม แกร่งขึ้นกว่าเก่า หยุดนุ่มแต่มั่นใจ
พ่อ ปิงปิงนะ
นิสสันดีเซล CWM 430 คุ้มค่าการลงทุน
เด็กๆรักที่จะสนุกสบู่จึงหมดเปลืองเร็ว ใช้เลอซองเซ สบู่รูปก้อนใหม่เนื้อแน่น เลอซองเซ อาบได้นานในทุกที่ มี3สี3กลิ่นหอม เลอซองเซ สบู่เนื้อดีที่อาบได้นาน
Oceans apart, day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop the pain. If I see you next to never, then how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, or how my heart breaks, I will be right here waiting for you. Waiting for you.
ชีวิตที่รู้กัน ชีวาสรีเกิล
สำหรับผมสวยที่มีความแตกต่าง Rejoice จึงมีถึง 4 สูตร เพื่อการปรับสภาพผมเฉพาะแบบ ให้การปรับสภาพมากเป็นพิเศษสำหรับผมแห้งแตกปลาย ให้การปรับสภาพได้มากสำหรับผมขาดน้ำหนัก ให้การปรับสภาพปกติสำหรับผมธรรมดา และให้การปรับสภาพที่พอเหมาะสำหรับผมมัน ผมนุ่มสลวยได้อย่างที่ต้องการ เลือกหนึ่งใน 4 สูตรจาก Rejoice เพื่อการปรับสภาพผมเฉพาะแบบ
ใช่เลยค่ะ การบำรุงผิวหน้าเนี่ยจำเป็นมาก เพราะเวลาผ่านไปปีหนึ่งปีหนึ่งแป๊บเดียว ใช้ Pond's Nourishing Cream กล่องสีฟ้าทุกคืนนะคะสำหรับรอยริ้วของผิวหน้า ช่วยบำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นสดใส
ไม่ได้พบกันตั้งนานคุณยังสวย
Pond's Nourishing Cream สำหรับรอยริ้วของผิวหน้า
ใช้ Pond's เป็นประจำนะคะ
จะหวาดกลัวเพียงใด รู้ว่ามีใจเธอคอยห่วง อยากตอบแทนความห่วงใย อยากปล่อยใจอย่างที่นึก บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วยเนสกาแฟ บอกด้วย ความอบอุ่นและจริงใจ บอกด้วยเนสกาแฟเอ็กซ์ตร้า ความรักเอ่ย เคยใฝ่ฝัน ว่าสักวัน เราคงได้สมดังใจ กลับมาเลย กลับมาใหม่ กลับมาเป็น หัวใจ อย่าจากไป เพราะเรานั้นคู่กัน
คู่รักคู่รส Coffee Mate
12 มกราคมนี้ วันเดียว เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เชลจากสถานีบริการทั่วประเทศ มีสิทธิ์รับทองคำล้านกว่าบาท เติมร้อยชิงล้าน วันเดียว 12 มกราคมนี้
The spirit of love, spirit that I love, West End. West End ชีวิตชีวาของลอนดอน ชีวิตชีวาของคุณและรสชาติประทับใจ West End Special Whisky วิสกี้ที่สิงห์แนะนำถ้าชีวิตชีวาเติมให้กันได้
ผิวบอบบางต้องการความชุ่มชื่น บิโอเรครีมโฟมล้างหน้า
มี MAP บริสุทธิ์ให้ผิวสะอาดโดยไม่ทำลายความชุ่มชื่นตามธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิว จึงล้างหน้าได้บ่อยครั้ง บิโอเรอ่อนละมุน
Out stepping, feeling good. I'm wearing my jeans and my attitude. Got my favorite girl in my favorite pair of shoes. Got my button fly Levi's 501 blue. Got my attitude. 501 blues. Got my attitude.
Levi's.
ปีแล้วปีเล่าความผูกพันกับสบู่คัดสรรอิมพีเรียล สืบเนื่องมานานแสนนาน ด้วยสัมผัสอันแสนคุ้นกับฟองครีมนวลนุ่ม รูปก้อนที่เป็นเอกลักษณ์ คงรูปได้นานดังปรารถนา เฉกเช่นเดียวกับความทรงจำของครอบครัวอันแสนสุข สบู่คัดสรรอิมพีเรียล สัมผัสหรูที่คุณและครอบครัวคุ้นเคย
เปิดศักราชสู่ความมโหฬารยิ่งใหญ่โฮมเฟอร์นิเจอร์ 92 ระดมของแต่งบ้านหลากหลาย ประเดิมลดราคาเพื่อคุณ โฮมเฟอร์นิเจอร์ 92 4-12 มกราคมนี้ณศูนย์แสดงสินค้าสยามจัสโก้หลักสี่
มองหาของขวัญพิเศษ J&B Rare Scotch Whisky รุ่นพิเศษ เลยต้องมีอะไรพิเศษ เปิดฝามาเป็นเพลงแบบเนี้ย ที่สำคัญมีไม่มากนักหรอกจะบอกให้
คุณค่าของอาหาร นอกจากจะหมายถึงความสดจากธรรมชาติ ยังหมายถึงการถนอมรักษาอย่างถูกวิธี ด้วยเทคโนโลยีของตู้เย็น National Ice Queen ใหม่
National.
จุดหมาย ระยะทาง ความลำบาก สิ่งแรก คือเอาชนะใจตัวเอง ที่เหลือปล่อยให้ Synergy System พาคุณไป ด้วยการผนวกระบบรองรับแรงกระแทก เข้ากับระบบส่งคืนพลัง ให้ทุกก้าวไร้แรงถ่วง มีเพียงแรงส่ง ที่ทำให้ไปได้ไกลและนานเท่าที่ใจอยากไป Synergy System กับรองเท้าจ็อกกิ้งจากแพน
คืนความสุขสดชื่นให้ชีวิต ชะอำรีสอร์ทสุขถึง3บรรยากาศในที่เดียว ชะอำรีสอร์ทอาณาจักรส่วนตัวที่คุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ
ถูกใจมุมใด ก็แชะได้ มุมนี้ว่าไง เข้าท่า จะเดิน จะวิ่ง บันทึกได้ไว
ทุกท่าเด็ด <laughs> เสร็จโคนิก้า
ถ้าร่างกายได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ชดเชยโปรตีนที่ขาดหายไปในแต่ละวัน ด้วยแบนเนอร์โปรตีน อาหารเสริมโปรตีน แบนเนอร์โปรตีน โปรตีนเสริมสุขภาพจากอเมริกา
มีใครแอบรักคุณ
I love you.
มีใครแอบรักคุณ Love and Kisses
หมากฝรั่งไมฮาร์ทตัวแทนหัวใจรสอร่อยซึ้งเป่าลูกโป่งได้ด้วย
มีใครแอบชื่นชมคุณ Thank you.
ก้านคอสิครับ เด็ดขาดดี ไม่ต้องซ้ำ
เหนือกำลังกายคือใจเต็มร้อย ไม้ตายของชัยชนะ M100 M150 ร่วมสนับสนุนศิลปะมวยไทย
พ่อข้าชวนแม่ข้าไปตีกบ
พี่ พระเอกเขามา
อะไร เมืองไทยเนี่ยข้ายอม
เมื่อมีอาการปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ เป็นไข้
พี่ดู พระเอกกินยาเสร็จแล้ว
โธ่จะเป็นพระเอกตลอดเวลาได้ไงล่ะครับ
บรรเทาปวดด้วยทำใจ
ขอบคุณครับ
ทำไมดีจัง
ทำใจ ยาลดไข้บรรเทาปวด อ่านคำเตือนทุกครั้งก่อนใช้ยา อย่ารับประทานยานี้เมื่อปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก อย่ารับประทานยาขณะท้องว่าง
A home, a home, home, a home, a home, home, a home, ihelele, a home.
อาการไอเกิดจากหลายสาเหตุ แต่เมื่อไอแบบมีเสมหะ ควรรับประทานยาละลายเสมหะไบโซวอน ละลายเสมหะบรรเทาอาการไอไบโซวอน
ได้เลยครับ
ถูกใจฉันจริงๆ บะหมี่ไวๆเนี่ย แห้งก็ได้น้ำก็ดี
ถามจริง
ทำราดหน้าโป๊แต่โกยซีหมี่โอ้ยถูกใจไอ้หนู
ถามจริง
คิดดูสิ พ่อไอ้หนูยังติดใจ ตกเย็นถึงบ้านทุกวัน
ถามจริง ไปเร็ว
ไวๆอร่อยถูกใจ
ตกเย็น ตกเย็น
เริ่มวันใหม่สดใสแข็งแรงดื่มโอวัลติน พลัง พลังจากโอวัลติน โอวัลตินที่เราต้องการ
แยกกัน เฮ้ยนู่นอยู่นู่น
พลังจากโอวัลติน สดใสแข็งแรงดื่มโอวัลติน
สุขภาพเหงือกและฟันคุณให้ความสำคัญแค่ไหน พาโรดอนแท็กซ์ยาสีฟันที่ได้รับการกล่าวถึงในวารสารทันตกรรมจากผู้วิจัยพิสูจน์แล้วว่า มีส่วนช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและฟัน พาโรดอนแท็กซ์เน้นคุณภาพด้วยรสชาติที่แตกต่าง
พบปฏิกิริยา ที่มีผลต่อหัวใจ 14 มกราคมนี้
นี่ถ้ามีใครมาชวนตั๊กไปงานแสดงสินค้าตั๊กคงเลือกไปงานที่มีสินค้าให้เลือกมากๆ ราคาไม่แพง ร้านค้าพร้อมใจกันลดราคาทุกจุดที่ตั๊กเดินผ่าน Home Decorate 92 4-12 มกราคมนี้ที่สี่แยกอสมท ไปกับตั๊กนะคะ
ผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
ฉลองเรื่องสดใสของชีวิตด้วยการเพิ่มความสดใสใหม่ให้แก่บ้าน แนะนำโจตาชิล สีทาภายนอกคุณภาพอันดับสูงจากโจตัน โจตาชิล จากสีโจตัน ฉลองชีวิตสดใส
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร
มะลิลาบราซิเลียน ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ 10 มกราคมนี้
แฟชั่นโนะกลิ่นครีมโซดาและกลิ่นโคลาลูกอมซ่าที่มาแปลก
เหมือนกัน
ATM จัดแฟชั่นผ้านานาชนิด มาลดครั้งใหญ่ประจำปี ด้วยรายการมหกรรมผ้าครั้งที่ 5 ผ้าทุกเม็ดลด 10-80% มหกรรมผ้าครั้งที่ 5 ลดส่งท้ายปี วันนี้ถึง 15 มกราคม 2535 ที่ ATM ทุกสาขา